สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD วันนี้จ่าขอมาทำคลิป ตอบกับพี่ๆน้องๆหลายๆท่านที่มีคำถามกับจ่าว่า จ่าจ่าเป็นมนุษย์กบเหรอ เห็นมีปงมีปีกนู่นมีนู่นมีนี่เยอะแยะไปหมด จ่าเป็นมนุษย์กบแม่นกอเป็น Navy SEAL แม่นกอ จ่าตอบไปกับหลายๆท่านแล้วนะครับว่าไม่ใช่นะครับจ่าไม่ใช่ Navy SEAL นะครับ แต่จ่าเข้าใจครับว่ามันเห็นในตรงนี้บางคนเขาไม่เคยเห็นหรือไม่รู้ว่ามันได้มาอะไรยังไง วันนี้แหละจ่าจะมาตอบนะครับว่าจ่าได้ไอ้สองตัวเนี่ย ไอ้ปีกสองปีกเนี่ยมาได้ยังไง เดี๋ยวยังไงต้องมาฟังกันครับจ่าจะมาเหลา มาเล่าฟังให้ทุกคนให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่า ไอ้การที่เราจะได้เนี่ยหรือว่าเป็นทหารเรือเนี่ยจะได้ปีกเหล่านี้มาเนี่ยได้มาอย่างไรต้องมาฟังกันครับมาตามมา
อย่าลืม
Subscribe
Subscribe ทั้งสองคน รักทั้งสองคน
เป็นการกำลังเปิด ตอนนี้ก็นี่ นี่กำลังเป็นดูว่าเรือลำนี้ถูกสร้างมาหนึ่งค่ายนี้ยังหลงไหลความเป็น ทหารเรือมากน้อยแค่ไหนต้องตามมาดูครับ มา ก่อนอื่นนะครับ ต้องเข้าใจว่าจ่ามีสองปีกนะครับ ก็คือ อันนี้เขาเรียกว่า surface warfare นะครับถ้าเราดูเข้าไปใกล้ๆจริงๆแล้วดูสิมันซูมได้ไหมอ่า จะเป็นตัวเรือนะครับ แล้วก็มีดาบสองดาบ และนี่ก็จะเป็นเหมือนคลื่นทะเลนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปีก โอ้โหปีกอันนี้ก็ผมบิน เอฟ สิบแปด เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกันเลยครับ แต่เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงอ่า มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็นเหมือนมีปีกนะครับแล้วก็มีรูปสมอเรืออยู่ตรงกลางอ่าแล้วก็จะมีอ่ารูปเหมือนเหมือนกำบังเป็นรูปกำบัง แล้วก็สมอเรืออยู่ตรงกลางนะครับ คือแบบนี้ เห็นไหมว่าจะเอาตรงนี้ไว้ข้างบนก่อนเพราะว่าถ้าใครที่ไม่ได้ทำไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับเครื่องบินนะครับ การที่จะมีปีกอันแรกก่อนต้องเป็นปีกของหน่วยตัวเอง อ่าของสายงานของตัวเอง งานอะไรก็ได้ที่อยู่บนเรือจะต้องได้ตัวนี้มาก่อน อ่าแล้วถ้าเขา ถ้าเขามีอย่างนี้อยู่ข้างบนแปลว่าคนคนนั้นอยู่สายงานที่อยู่บนเรือ อย่างกับจ่าเริ่มต้นด้วยการเป็นพักกรินนะครับถ้าจ่าใช้คำศัพท์ผิดขอกราบอภัยก็คือหน่วย engineering หรือว่าเป็นคนห้องเครื่องหรือทำงานบนเรืออะไรยังไงอะไรก็แล้วแต่ที่ทำเกี่ยวกับบนเรือที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเครื่องบินคุณต้องเอาปีกตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจว่า วิธีการได้ยังไงนะแต่ต้องต้องเข้าใจคอนเซปต์ก่อน ถ้าเราเห็นปีกอยู่ข้างบนตรงนี้ คนที่มีปีกก่อน แปลว่าคนคนนั้นได้ปีกมาจาก อ่า เอ้ย ไม่ใช่สิ การที่มีปีกอยู่ข้างบน แปลว่าคนคนนั้นเขามีสายงานเกี่ยวกับเครื่องบิน ไม่ว่าจะเป็นเฮลิคอปเตอร์ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบแปด หรือ เอฟ สิบสี่ ในอดีต หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเครื่องบิน หรือเป็นงานกับสายการบิน สายเครื่องบินของกองทัพเรืออเมริกา เขาจะมีปีกอยู่ข้างบน แต่ในการที่ว่าจ่ามีอยู่สองอันนะครับ จ่าก็ต้องให้ ให้อันนี้ขึ้นก่อน เพราะว่างานของจ่าเป็นหน่วยที่ขึ้นกับเรือโดยตรงนะครับ ส่วนพอเรามีตัวนี้เสร็จเนี่ย เราจะไปเอา extra ก็ได้ เพราะฉะนั้นจ่าก็ไปเอา extra ก็คือไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่สอง แต่คราวนี้ก็จะติดอยู่ข้างล่าง อ่า แล้วถ้าเรากลับกันแบบนี้นะครับ ถ้าปีกขึ้นก่อน แปลว่าคนนั้นเขาดูด้วยสายงานของเขา เขาเป็นสายงานทางสายการบินไม่ว่าจะเป็น aviation mechanic หรือว่าเป็นอะไรก็อะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเครื่องบินนะครับ เขาจะปีกขึ้นก่อน แล้ว แล้วเขาก็มาเอา extra อันที่หลังก็คือเป็นเรือ จริงแล้วปีกเหล่านี้มีเยอะมากครับ ถ้าจ่านับนับดูก็เกือบประมาณเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีกด้วยกัน และมีความหมายที่แตกต่างกันไป แต่ถ้าใครติดตามทหารเรืออเมริกัน สองอย่างสองชิ้นนี้จะเห็นบ่อยมากนะครับว่าจะเห็นทหารเรืออเมริกันมีอยู่ มีสองปีกนี้เยอะพอสมควรนะครับ ด้วยเพราะเหตุผล เพราะคนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่แล้วจะมาตกอยู่สายงานเหล่านี้ ปีกอย่างอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Navy SEAL ว่า เอส บี หรือว่าหน่วยรบ สวิก หรือว่า อี โอ ดี นะครับที่เราคุ้นเคยกันดี หรือว่าหน่วย Search and Rescue นะครับที่แบบกระโดดลงน้ำช่วยเหลือผู้อื่นอะไรประมาณนั้นน่ะอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มน้อย ก็จะมีคนที่ได้ปีกพวกนั้นยากหน่อย และก็น้อยหน่อย เพราะว่าคนทำงานในกลุ่มหรือว่าในในหน่วยนั้นน้อยนะครับ แต่เราที่เราจะเห็นกันบ่อยๆ คุ้นตาตาคุ้นตากันเลยนะครับ นี่คือสองอันนี้นะสองอันนี้ คราวนี้เนี่ยพอเราเข้าใจแล้วคอนเซปต์ว่าโอเคการวางข้างบนวางข้างล่างความหมายเป็นอะไรยังไงอ่าแล้ววิธีการจะได้แต่ละปีกนี่ได้ยังไง คือต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า เอ้ยเดี๋ยวก่อนสิ บางคนไม่มีปีกเลยนะ แปลว่าเขาไม่เคยขึ้นเรือ หรือแปลว่าเขาไม่เคยทำงานเกี่ยวกับเครื่องบิน หรือใกล้ชิดกับเครื่องบิน และเขาก็ไม่เคยขึ้นเรือมาก่อน เราก็จะเห็นทหารเรือที่ไม่มีอะไรเลยอ่าอย่างเช่น นักดนตรี นักดนตรีไม่เคยขึ้นเรือ ไม่เคยทำงานเกี่ยวกับเครื่องบิน นักดนตรีของกองทัพเรือก็ออกไปเล่นดนตรี บินไปนู่นบินไปนี่ แต่ว่าเป็นผู้โดยสารไม่ได้มีทำงาน หรือมีความรู้เกี่ยวกับ กับปีกพวกนี้หรือว่าทำความเข้าใจกับกับสายงานต่างๆ ที่จะได้ปีกแต่ละอันมาได้นะครับ โอเค เข้าใจนะ เพราะว่ามันก็มีในกรณีที่คนไม่มีปีกเลยมีครับผม อ่ะ คราวนี้เนี่ยไอ้คำว่า warfare เนี่ยจ่าอยากจะ make sure ว่าจ่าใช้คำศัพท์ที่ถูกนะครับคำว่า warfare ถ้าตามที่จ่าเข้าใจก็คือเหมือนการสงครามจู่โจมอ่าคราวนี้เนี่ย อันนี้คือสงครามจู่โจมทางน้ำอ่า สงครามจู่โจมทางอากาศอ่าชื่อมันเท่แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้มีความหมายแบบจู่โจมอะไรประมาณนั้นหรอกนะครับ แต่เขาเรียกว่าเป็น warfare จ่าก็ไม่รู้ภาษาไทยเขาใช้คำศัพท์อะไรยังไง พี่น้องก็พิมพ์ลงมาข้างล่างแล้วจ่าจะได้เรียนรู้คำศัพท์ไปพร้อม ๆ กันนะครับ อ่าแต่นี่ก็คืออ่าถ้าอ่าสงครามจู่โจมทางเรือนะครับ สงครามจู่โจมทางอากาศนะครับ หรือว่าทาง wing หรือว่าทางแอร์ครับผม โอเค เข้าเรื่องเลยแล้วกัน แล้วการที่จะได้ ปีกแต่ละอันทำอย่างไร คือมันจะมีสองสองสองข้อเอ้ยสองวิธีการนะครับ คือหนึ่ง คุณจะได้ถ้าคุณ มันจะมีการที่ว่า กว่าที่คุณจะมามีคุณสมบัติที่จะมาเอาปีกพวกเหล่านี้ได้ คุณต้องเป็นนักดับเพลิงระดับ ระดับสูงเลยนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับการดับเพลิงบนเรือนะครับ แล้วก็จะมีอะไรที่หลาย ๆ อย่างที่เขา แบบทำให้แบบ ให้คนเหล่านี้เนี่ยหรือว่ากลุ่มคนเหล่านี้ที่จะมาเอาปีกเนี่ยต้องมีคุณสมบัติที่ครบพร้อม และมีความรู้เกี่ยวกับเรือพอสมควรนะครับ พอเขามีคุณสมบัติแล้วเขาก็จะให้หนังสือหนังสือก็จะเล่มประมาณเล่มปึกปึกนี่เลย นะเล่มปึกปึกเท่านี้ แล้วแต่ แต่หนังสือเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นหน่วย มีหน่วย combat นะ มี department อ่าเกี่ยวกับการเดินเรือ มี department เกี่ยวกับอ่า เกี่ยวกับอ่าโลจิสติกหรือว่าพวกขนส่งอ่ามี department เกี่ยวกับอ่า engineer อ่ามีคำถามทั่วไป อ่ามีเกี่ยวกับอ่า อ่าเกี่ยวกับ ข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับเรือ คุณต้องรู้ทุกอย่างเลยเกือบทุกอย่างบนเรือว่า เรือลำนี้มีปืนกี่กระบอก เรือลำนี้มี missile กี่ที่ เรือลำนี้มีห้าสิบห้าสิบ cal กี่จุด เรือลำนี้สามารถอถอดสมอเรือได้เท่าไหร่ เราต้องรู้ในการที่ว่าถ้าเรือออกจากฝั่งไป ไกลจากที่นี่เราสามารถโยนขยะออกจากเรือได้เท่าไหร่ เรารู้ตั้งแต่basic จนถึง advance มีความรู้เกี่ยวกับ ถ้า ถ้า ยังไงอะ เราต้องมีการเข้าใจว่าถ้ามีเรือดำน้ำเข้ามา เราต้องทำตัวอย่างไร หรือว่าเรือต้องรับมือแบบไหน มันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับหนังสือเนี่ยครับ แล้ว แล้วการที่หนังสือเนี่ยมันก็จะมี มันจะมีให้เซ็น ให้เซ็น เซ็นอยู่มีสองอย่างก็คือหนึ่งคุณไปเรียนรู้เกี่ยวกับงานต่างๆของเรือนะครับ คุณแล้วพอคุณรู้เนี่ย เขาก็จะเซ็นให้เราเหมือนแบบว่า เราเข้าใจมีคนอธิบายให้เราแล้ว แล้วลายเซ็นที่สองเนี่ยคือคราวนี้เราจะเป็นคนสอนกลับ ให้กับคนที่สอนให้เราว่าเราเข้าใจลึกซึ้งหรือยัง มันก็จะเป็นสองลายเซ็นเนี่ยแล้วก็จะเป็น section section ไปเกี่ยวกับทุกอย่างความรู้แบบ capacity หรือ specification ต่างๆของเรือ ว่ามีความสามารถพิเศษยังไงอ่ะอย่างเช่น น้ำท่วมบนเรือ ตรงนี้ตรงนี้เราจะสูบน้ำยังไงปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นคำถามแบบนั้นเลยครับ อย่างที่จ่าบอกเนี่ยทุกทุกคนต้อง ต้องต้องให้ต้องทำหนังสือให้เสร็จก่อน หนังสือก็มีสองวิธีการก็คือหนึ่ง จะมีคนอธิบายให้คุณพอเขาอธิบายเสร็จเขาก็จะเซ็น แล้วก็ section สองก็คือว่าคุณต้องอธิบายกลับไปให้กับคนที่สอนคุณ ว่าคุณเข้าใจแล้วคุณจำได้ โดยการที่ไม่ต้องอ่านจากที่คุณเขียน แล้วคุณและคนคนนั้นเขาก็จะเซ็นให้กับคุณรอบสอง เราจะทำอย่างนี้จนสมุดเล่มนั้น เล่มนั้นอ่าเสร็จนะครับ พอเราเสร็จเนี่ยเราก็ไปทำข้อสอบข้อเขียน ข้อสอบข้อเขียนนี่เราไม่รู้เลยว่าอะไรจะถามอะไร แต่เราต้องฝึก เราต้องท่อง เราต้องรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรือลำลำนี้ ว่าความสามารถพิเศษของเรือลำนี้มีอะไรบ้างนะ เราก็ทำข้อสอบ พอเราผ่านข้อสอบข้อเขียนเสร็จเนี่ย คราวนี้เนี่ย เราก็จะไปอยู่ในห้องใหญ่ ๆ แล้วก็จะมีทหารอาวุโสนะครับ อาวุโสหลาย ๆ ท่านเนี่ย แล้วเขาก็เขาก็เรียกว่า oral board ก็คือเรายืนตัวตรงนะครับ แล้วก็จะมีทหารอาวุโสเราเราเนี่ย เป็นคนถามว่าถามเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะถามอะไร แต่เราต้องพร้อม เราต้องตอบให้ได้ แล้วถ้าคุณผ่าน บทข้อสอบปากเปล่าได้ นั่นแหละ คุณก็จะได้สิ่งนี้มา ขอบอกเลยว่ามันไม่มันไม่ได้ง่ายเลย มันใช้เวลามาก มันใช้เวลาตรงที่เราต้องจำเราต้องรู้จริงครับ กว่าจะได้สองอันนี้มา แล้วพอเราได้สองอันนี้มาเนี่ย เราได้อันอันใดอันหนึ่งก่อนแล้วกัน เพราะมันต้องมันต้องทำอันใดอันหนึ่งก่อนนะครับ อย่างเช่น ตัวนี้พอเราได้นี้มาเสร็จผอบอของเรือก็จะเป็นคนมาติดอกเรา แล้วเราก็จะ สลูททำความเคารพผอบอ และตัวนี้จะอยู่กับเรา ไปจนตลอด คราวนี้เนี่ยอย่างกับจ่าเนี่ยพอจ่าได้ตัวนี้มาเสร็จจ่าก็ไปเอาตัวนี้มาต่อ แต่คราวนี้เนี่ยตัวนี้มันก็จะถามแปลกๆหน่อย มันจะถามเครื่องบินทุกรุ่นเลย ว่าเครื่องบินรุ่นนี้วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่มีมีไอ้ระบบปกป้องตัวเองมีอะไรบ้าง อ่ามีรุ่นอะไร ใช้ใช้ด้วยเหตุผลอะไร อ่า อ่ามีอะไรแบบถามทุกอย่างเกี่ยวกับเครื่องบินของรุ่นรุ่นนั้นน่ะ อย่าถามจ่าเลยตอนนี้เข้าถังขยะหมดละ <laughs> จ่าได้ปีกสองอ่า จ่าได้ปีกตัวนี้นะครับไอไอตัวเรือก่อนนะครับ ในปีประมาณ สองพันสาม สองพันสี่ นะครับ ส่วนตัวนี้ได้ประมาณ สองพันหก เพราะฉะนั้นตอนนี้ปัจจุบัน ยี่สิบ ยี่สิบสอง จ่าลืมหมดแล้ว <laughs> และอีกอย่างครับโดยการที่ว่า ทุกครั้งถ้าเราเปลี่ยนรุ่นเรือนะครับอย่างกับจ่าเคยอยู่เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดใหญ่และย้ายมาอยู่เรือบรรทุกเครื่องบินขนาดกลาง ข้อมูลไม่เหมือนกัน ข้อมูลไม่เหมือนกัน บางเรือเขาไม่ยอมรับปีกที่ได้มาจากเรือรุ่นอื่นเขาก็จะบอกว่าคุณต้องสอบใหม่ถ้าคุณอยากได้ปีกนี้อยู่กับตัวคุณคุณต้องสอบใหม่ มันขึ้นอยู่กับเรือจริงๆ แต่นี่แหละครับสรุปแล้วจ่าไม่ใช่ Navy SEAL นะครับสองอันนี้ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับหน่วยรบพิเศษ สองอันนี้เกี่ยวกับการเดินเรือหรือว่าสงครามจู่โจมทางเรือแล้วก็สงครามจู่โจมทางอากาศนะครับ ที่ ทหารเรืออย่างเราสามารถเข้าถึงได้ สรุปแล้วจะไม่ใช่ Navy SEAL อย่างกับหลายๆท่านที่คอมเมนต์หรือถามจ่านะครับหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนทุกท่านเข้าใจอะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับปีกต่างๆที่ทางอของตัวจ่าได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe แล้วถ้าคุณชอบจริงๆก็อย่าลืมแชร์ ช่วยแชร์ด้วยนะครับวันนี้หวังว่าทุกคนคงจะชอบคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าวันนี้จ่าขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับ